ฟิล์มกรองแสงที่สามารถลดความร้อนได้จริง ๆ นะคะ แล้วที่สำคัญยังสามารถลดรังสีอินฟราเรดได้ถึง 97%ในราคาเพียง 5,000 บาทมีอยู่จริงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวัดด้วยเครื่อง LS 122 IR กันนะคะว่าฟิล์มที่สามารถลดความร้อนได้จริงๆเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ และตอนนี้นะคะช่วงเวลาที่เราวัดกันนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่แดดไม่ได้แรงมากนะคะ แต่ก็จะยังมีรังสี UV และรังสีอินฟราเรดอยู่นะคะ ในช่วงเวลาที่หน้าฝนหรือช่วงที่แดดไม่แรงนะคะ ซึ่งวันนี้แดดไม่แรงยังไงเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น ฝนใกล้ตกแล้ว คันนี้นะคะก็จะติดเป็นฟิล์มที่แถมกับสูตรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่องวัดพลังงานความร้อนกันนะคะ ว่าวัดออกมาแล้วเนี่ยประสิทธิภาพในการลดความร้อนเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนค่ะ ค่าพลังงานความร้อนเนี่ยจะอยู่ที่ 87 วัตต์ต่อตารางเมตรนะคะ ด้านในรถนะคะ ค่าพลังงานความร้อนเนี่ยตอนนี้จะเหลืออยู่ที่ 7.3 วัตต์ต่อตารางเมตรนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะเลือกติดเป็นฟิล์ม Expert รุ่น Elegant Ceramic นะคะ ความเข้ม 60%นะคะ ค่าพลังงานความร้อนเนี่ยจะเหลือเพียง 1.2 วัตต์ต่อตารางเมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งมีค่าลดรังสีอินฟราเรดได้สูงถึง 97%กันรังสี UV ได้ 99%รับประกันยาวนานถึง 7 ปี เป็นฟิล์มนาโนเซรามิกเกรดพรีเมียมเลยนะคะ แต่ไม่เพียงเท่านั้นค่ะสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ มีโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง 40%สำหรับรถเก๋งไซส์ SM เนี่ยจะลดเหลือเพียง 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วยังลด on top เพิ่มอีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่จองคิวมาก่อนล่วงหน้านะคะ ลดเพิ่มไปเลย 5%ค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการฟิล์มกรองแสงนาโนเซรามิกเกรดพรีเมียมราคาเข้าถึงง่ายอย่างนี้นะคะ ทักเข้ามาหาเราได้เลยค่ะ Expert Window Film ค่ะ